อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสาน 18 ไปจนถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า วันที่ 18 ธันวาคม 68 ประเทศไทยตอนบน จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุม ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้สิส่งผลให้ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-18 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 19-22 ธันวาคม 68 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กะสิส่งผลให้สภาพอากาศของภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ขอให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานทุกท่าน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ